ทุกทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องคุณไทยรุงน้องนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางคุ้นุ้น,นดาวโจนนะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดดีดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็น,นกำลังใจแอดในการขโมยเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะจะออกเช้านะคะประจำวันที่12นะคะเดือนสิงหาคม 2 5 1 6นรสหนะคะหุ้นดาวโจนคืนนี้แอดให้รูดเก้านะคะเจบให้เม็ดเดียวเก้าหกนะคะหุ้นดาวโจนรูดเก้าจบเก้าหกนะคะสำหรับคล้ําคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท,ท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้กันทุกคนเลยนะคะแล้วกลัมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ